นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง บทพิศวาสรักษาใจตอนที่ 21 บรรยากาศเงียบสงบลงแล้ว คริสติน่าขอตัวไปนอน หลังจากดื่มไปสองสามแก้ว จนเลือดลมในร่างสูบฉีด คาเดนจึงขอตัวพามารดาไปพักผ่อน บนโต๊ะจึงมีเพียงสองหนุ่มสาว ที่ยังคงชื่นชมกับเสียงร้องของสาว พลังเสียงเพราะๆบนเวที แอร์ในห้องเย็นพอควร คริสโตเฟอร์จึงขยับเข้าไปใกล้ นั่งชิดใกล้กันกับเธอ ใช้ไออุ่นจากร่างของเขาทำให้ร่างเล็กๆผ่อนคลายความหนาวเย็นลง เธอชอบกลิ่นน้ำหอมแบบผู้ชายของเขา ชอบความอบอุ่นที่เข้ามาทำให้ร่างกายของเธอและหัวใจของเธออบอุ่น เวลานี้คริสโตเฟอร์เหมือนสุภาพบุรุษหนุ่มที่พร้อมจะเข้ามาดูแลหัวใจและร่างกายของเธออย่างเต็มที่ แก้วที่สามแล้วสำหรับไวน์ อารมณ์และเลือดอุ่นๆของเธอพานให้โอนเอนทรวงซบลงทับอกหนาแกร่งของเขาชนิดลืมตัว เธอเผลอสบตากับเขาด้วยแววหวานหยดบ่อยๆ ไม่รู้เพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์หรือเปล่า ถึงได้ทำให้เธอลืมอาย ลืมวางตัวเป็นสาวที่ถูกอบรมมาอย่างดีจากครอบครัวที่ดี อันที่จริงเธอลืมไปแล้วว่าเขาเคยทำอะไรเธอมาก่อน ในเมื่อเขาเองก็ดูแลเธออย่างดีที่สุด สิ่งที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นจึงค่อยๆจางเลือนไป ถึงขนาดลืมตัวว่าเขากดจมูกลงเพื่อจูบไหล่ของเธอ 2 ถึง 3 ครั้ง มือร้อนๆโอบรัดรอบเอวเธอยามที่เรา แอบ อิงแอบแนบชิดร่างซึ่งกันและกัน คริสโตเฟอร์อบอุ่นหัวใจ เขาอยากทำมากกว่านี้ แต่กลัวจะหักห้ามใจไม่ไหว กลิ่นสาวหอมกรุ่นกับผิวนุ่มๆ ชวนให้เขาสัมผัส ภาษากาย ภาษาพูด ช่วยผลักดัน ไม่นับรวมสายตาสีมะฮอกกานีที่ทอดมองเขา มันมีแววว้าวอน จนคนมองอยากจะประทุษร้ายเธอ แต่เกรงว่าจะไม่เหมาะ นาฬิกาบอกเวลา5 ทุ่ม หญิงสาวจึงเตือน ฉันต้องไปนอนแล้วค่ะ เขายิ้มมุมปาก เรียกบริกรเช็คบิล และยื่นการ์ดให้ เพื่อจัดการกับค่าใช้จ่ายทั้งหมด ก่อนที่เขาจะจับจูงมือสาวน้อยชุดสีน้ำเงินเข้ม พาออกมาจากร้านสุดหรูหราแห่งนั้น ไม่รู้ว่าจอห์นอยู่ที่ไหน เธอรู้แค่เพียงแค่คริสโตเฟอร์ยังคอยจับมือของเธอ เธอเซนิดๆ หัวหมุนหน่อยๆ โอ้ คุณเมาแล้วนะ sweetheart เขาล้ออย่างไม่จริงจังนัก และเธอก็ยิ้มออกมา ฉันไม่เคยดื่มเยอะขนาดนี้เลย เธอสารภาพ เมื่อสะบัดมือเขาออกแล้วเดินออกมาที่ระเบียงเรือ ลมค่อนข้างแรง จนทั้งผมที่ปล่อยยาวๆสะบัด พร้อมกับกระโปรงของเธอ มันหนาวนิดๆ สาวน้อยผวา เมื่อเอวคอดถูกรวบไว้และเธอก็ตกอยู่ในอ้อมกอดที่อบอุ่นของเขา เธอวางมือทาบบนอกของเขา เผลอเงยหน้าสบตาเขาอย่างงุนงง ราวกับเด็กสาวที่ไร้เดียงสา ก่อนที่เขาจะมองลงมาเพื่อสบตาเธอ แล้วค่อยๆเหลือบตาสีฟ้าสดใส ลงมองริมฝีปากอิ่มสีชมพูระเรื่อนั้น น้ำผึ้งรู้ว่าเขาจะทำอะไร เพราะเธอเองก็เผลอมองริมฝีปากของเขาเช่นกัน และมันคือจุดเชื่อมต่อแห่งความรู้สึก ไม่จำเป็นต้องมากความ เมื่อเขาก้มลงมา เธอจึงหลับตาลง ตอบรับริมฝีปากอุ่นชื้นที่ค่อยๆประทับลงมาหากลีบปากสีชมพูอวบอิ่ม เธอรอคอยให้เขามอบรสชาติอันหวานชื่นดื่มด่ำ และเขาก็ไม่ได้ทำให้เธอผิดหวัง จุมพิตเบาๆเพียงครั้งเดียว ได้ชิมรสรักจากเขา และเขาก็กดริมฝีปาก ลึกหยอกล้อความหอมหวาน รสชาติและลมหายใจอันหวานหอมชุ่มฉ่ำ รสแห่งความรัก กลิ่นของความรัก ความละมุนและชิวหาที่ควานหากันและกัน เธอเงอะงะไปหน่อย แต่ก็พยายามไล่ตามเขาอย่างคนที่กระหายใคร่อยาก เขาใช้มือขวาประคองแก้มเธอไว้ เพื่อที่เขาจะได้ลิ้มรสหวานหอมมากขึ้น ขณะที่เธอเองก็เผลอไผลยกแขนขึ้นเพื่อโอบรอบลำคอแกร่ง ตอบรับความต้องการทั้งของเขาและของเธอ มันคือรสชาติของความโหยหา และรสหวานจากความรักที่กำลังผลิบานของคนทั้งคู่ ที่มีใจให้กันโดยไม่มีข้อโต้แย้ง ภาษากาย ภาษาใจสอดประสาน ไม่รู้ว่านานแค่ไหน แต่น้ำผึ้งไม่อยากให้มันจบสิ้น เมื่อเขาปล่อยโอกาสให้เธอได้ผ่อนลมหายใจ หัวใจของเธออบอุ่น ร่างกายของเธอวูบวาบ เธอแหงนหน้ามองดวงดาวที่เกลื่อนกลาดอยู่บนท้องฟ้า ขณะที่เขายังคลอเคลียริมฝีปากไปที่แก้มและแนวขากรรไกรของเธออย่างอดใจไม่ไหว ด้วยการกระทำเช่นนี้ของเขา มันทำให้เธอแทบคลั่ง เธอผวาทุกครั้งที่เขาจูบลงบนผิวนุ่มๆ และเธอต้องพยายามหยุดเขาไว้ด้วยการปิดปากอุ่นชื้นนั้น เขาครางในลำคออย่างขัดอกขัดใจ และเธอก็เริ่มอาย เพราะตรงนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เขาและเธออีกต่อไปแล้ว แต่ยังมีชายหญิงอีก 2-3 คู่ เดินออกมารับลม คริสคะ เธอได้สติเขาให้คืนกลับมา ก่อนจะชวนเขาแหงนมองดูดวงดาวที่สุกสกาวบนท้องฟ้าเป็นล้านล้านดวง ไม่นับรวมพระจันทร์ที่แสนงดงาม ส่องแสงสว่างเจิดจ้ากว่าใครทั้งมวลบนท้องฟ้า มองดาวสิคะ สวยจังเลย เธอชวนเขาเงยหน้ามอง ด้วยเสียงที่สั่นเทาและคนตื่นเต้น คริสโตเฟอร์เงยหน้ามองฟ้าก่อนจะก้มลงมาเพื่อมองเธออีกหน คุณสวยกว่าดวงดาวนั้นหลายเท่านัก เธอก้มลงเพื่อสบตาเขา ปากหวานจริง เธอบอกยิ้มยิ้ม แก้มยังคงแดงราวกับผลสตรอเบอรี่สุก เขาหัวเราะ ในลำคอ คุณชิมแล้วนี่ sweetheart อยากชิมอย่างอื่นด้วย ผมก็ไม่ว่าหรอกนะ บ้า เธอตอบว่าเขาอย่างเขินจัด ก่อนที่เขาจะเหนี่ยวเอวอ้อนแอ้น เดินออกจากตรงนั้น เพราะไม่ชอบอยู่ในสายตาของใคร ในเมื่อเขาต้องการจะพลอดรักกับเธอแค่สองคน บรรยากาศช่างแสนอบอุ่น ชายหนุ่มคลอเคลียร่างกายของเขากับเธอ และเห็นแล้วช่างน่าอิจฉาริษยา เจสซี่แอบมองทั้งคู่ด้วยความโกรธแค้น จริงด้วยผู้หญิงคนนั้นมาแทนที่ของเธอ จริงอยู่ หล่อนอาจมาช่วยคริสโตเฟอร์เรื่องของยา แต่ที่เธอไม่ยอมรับว่าเป็นคนรักของเขา คงเพราะด้วยเหตุผลที่ยังคลุมเครือ งั้นก็แปลว่าทั้งคู่น่าจะเพิ่งคบหาดูใจกัน เจสซี่กอดอก แอบจับตามองชายหนุ่มที่ตนรัก มองหญิงอีกคนด้วยสายตาที่อบอุ่น เขาไม่เคยมองเธอแบบนี้มาก่อนเลย แม้จะอยู่ในฐานะคู่รักของเขา เจสซี่ได้แต่เดินหลบเลี่ยงไป เพราะยังมีคนคอยเฝ้าดูเธออยู่เช่นกัน ระยะของคู่รักจึงหายไปจากสายตา เอาไว้เธอมีโอกาสสักครั้งเถอะน่า เธอจะต้องหาโอกาสให้จงได้ เจสซี่คิดด้วยความมาดหมาย ไม่มีทางเสียละที่เธอจะเสียให้ผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่เธอ จบแล้วนะคะ บทพิศวาสรักษาใจ ตอนที่ 21 นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง เพื่อนๆคนไหนอยากฟังนิยายเนาะ นิยายที่เป็นคนอื่นนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ช่องทางไลน์เนาะ Anutta 88 ก็คุยกันได้ค่ะ แต่ส่งให้ได้ทางอีเมลเนาะ ก็ราคาเป็นกันเองค่ะ ไม่แพงพอรับได้เนาะ ถ้าซื้อหลายๆเรื่องตาก็จะลดให้นะคะ ก็ตาฝากด้วยเนาะ เพราะว่าตาไม่ค่อยมีรายได้จาก YouTube แล้วนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรเนาะ ก็เลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากช่วยตาเนาะ ก็เข้าไปเป็นเพื่อนกันได้นะคะ ภาษาอังกฤษเนาะ Anutta 88 นะคะ ถ้าชอบคลิปของตาฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ถ้าเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ฝากชมสิ่งที่น่าสนใจด้วยนะคะ แต่จะได้มีเงินเดือนเนอะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ